เราเนี่ยพูดหวังดีกับคนอื่น แต่คนอื่นดันเป็นทุกข์เพราะคำพูดเรา เราทำแบบเนี้ยถือว่าเป็นบาปไหมนะคุณโยมนะ ไอตัวเจตนาดีนะครับ ถูกต้องตรงนั้นนะเราเป็นบุญนะ แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องดูกาลเทศะด้วยนะครับ ไม่อยากให้บุญของเราเนี่ยเป็นหมัน ก็ต้องพูดแล้วประกอบด้วยปัญญา ดูสถานการณ์ให้ดีว่าควรพูดหรือไม่ควรพูด ดูสถานการณ์ให้ดีว่าควรบอกอะไรหรือไม่ควรบอก ควรสั่งควรสอนหรือไม่ควรนะครับ เราก็ไม่ได้สักแต่ว่าเราจะสอนเราจะพูดเพื่อให้เขาคลายทุกข์คลายใจได้อย่างเดียว บางสถานการณ์เนี่ยมันไม่เหมาะที่จะพูดเรื่องนี้ เราก็ต้องยอมรับความจริงในตรงนี้ให้ได้ แล้วก็พยายามใช้วิธีอื่นในการทำให้เขาหายทุกข์ได้จะดีกว่านะคุณโยมนะในกรณีนี้ สรุปคือบาปครับ แต่ก็ไม่ได้บาปเหมือนกับเราเนี่ยเจตนาที่จะว่าที่จะทำร้ายที่จะด่าเขาด้วยจิตใจที่เราจองเวรจองกรรมจองล้างจองผลาญ แต่มันก็เป็นบาปที่เราไม่ได้ตั้งใจทำขึ้นมา ไม่ได้เจตนาจะทำขึ้นมานั่นเอง แต่แค่คำพูดของเราเนี่ยมันไม่ได้ประกอบด้วยปัญญา มันเลยทำให้คนอื่นเนี่ยเป็นทุกข์ใจเพราะคำพูดของเรานะฮะ ก็เลยบาปนั่นเองคุณโยม เจริญพร